สวัสดีครับผมชาวคนนอนดึกและสมาคมคนนอนดึกแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ขนมทานเล่น ยี่ห้อ United Hot Dog มันดูน่าสนใจมากเลยนะครับ ดูนะครับ ให้พลังงานทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ ไขมันอิ่มตัว สี่ กรัม ซึ่งเพื่อนผมได้เปิดรับประทานไปแล้ว หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อืม ไหนลองรีวิวสิครับผม
เฮ้ยอย่าไอ้ลูก คุณเป็นคนรีวิวคุณก็รีวิวดิ
โอเคโอเคโอเค
คุณจะไม่ให้คนอื่นรีวิวได้ไง
มีกลิ่นของข้าวโพด กับแป้งสาลี รสชาติดีทีเดียว มีขายตามเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับ ลองไปหาซื้อกันได้สำหรับคนนอนดึก ฮะ มีบางสาขา โอ้ นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้